สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Kaiju No. แปด ตอนที่สามค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ได้เห็นพลังของคาฟกาในเวอร์ชั่นไคจูไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือพลัง รุนแรงมหาศาลมากๆคือต่อยทีเดียว <laughs> ไคจูตัวเบลอ ก็คือกระจุยหายไปเลยเป็นเศษซากเป็นชิ้นๆไปเนาะซึ่ง เอ่อ พวกหน่วยกองกำลังก็คือมาถึงก็อ้าวไคจูหายไปไหนหมดแล้วเนาะแล้วก็คาฟกาก็เลยกลายเป็นไคจูหมายเลขแปดที่ทางหน่วยกองกำลังเนี่ยกำลังตามหาตัวไม่รู้ว่าแบบอยู่ที่ไหนเนาะก็ อืมแล้วก็ตอนสุดท้ายเนาะก็คาฟกาก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่จะแบบเออไปสอบเนาะ คือแต่เขาเขาก็บอกแล้วว่าปกติทุกครั้งที่เขาไปสอบแล้วเขาก็จะผ่าน รอบแรกตลอดนะแบบมาตกรอบสองตลอดแต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่า มันก็มีมันก็เขาเองก็ถอดใจไปบ้างแล้วเนาะแต่พอ ด้วยอะไรหลายอย่างในตอนนี้ก็แบบเออเกิดกำลังใจที่จะแบบ เต็มที่อีกครั้งหนึ่งไปพร้อมกับอิจิคาวะเนาะ และตอนท้ายก็จบไปที่ เอ่อมาที่สนามสอบแล้วแล้วก็มาเจอกับน้องคนหนึ่งน้อง ชิโนมิยะ อะชิโนน้องผมเหลืองคุณหนูที่ดูคุณหนูคุณหนูหน่อยก็คือ โชว์แบบขิงเต็มที่นะอ่ะคือเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะแต่ก็คือแบบเต็มที่แบบฉันอยากจอดตรงนี้หมายเลขห้าสิบห้าเลขนำโชค ก็คือโชว์พลังเสื้ออะไรสักอย่าง <laughs> คือยกรถคาฟก้าออกไปเลยเนาะก็ ต้องมาดูกันต่อว่า อืมสภาพรถ <laughs> สภาพรถนั่นก็เป็นรถบริษัทเนาะก็ต้องมาดูว่าเออสุดท้ายแล้วเออการสอบเนาะการสอบรอบที่สอง จะเป็นยังไงทำอะไรบ้างแล้วก็คาฟก้าจะผ่านไปได้ยังไงนะคะรวมถึงคุณน้องคุณน้องผมเหลืองนี่ก็ดูอาจจะแบบ เข้าไปแล้วไปเป็นไม้เบื่อไม้เมากันหรือเปล่าเนาะดูแบบ น้องน้องน้อยไม่รู้ไม่แน่ใจอายุเท่าไหร่แต่กับ ลุงก็ไม่อยากจะเรียกลุงเท่าไหร่นะสำหรับคาฟก้าเนาะอายุแค่นี้ อายุประมาณนี้มันยังไม่ลุงอ่ะเออ ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
自分でどける。
แต่มันก็ดูแบบ
受験番号
ดูไม่มีมารยาทไปหน่อย
趣味は怪獣殺し。覚えときなさい。
คือมันทำลายรถเขาอ่ะ
おじ怪獣臭くない？
俺たちは怪獣処理の仕事してるから。
処理業者がなんでこんなとこに。
อยากมาสอบไม่ได้เหรอ
な、ま、まさかあいつもプライベートスーツを。
受験番号にせんさんじゅうに、日比野カフカだ。ジョーちゃん。
คนตายรู้สึกมีคู่แข่ง
有能出自め。
ก็ไม่ยกกลับมาวางที่ล่ะ
通過儀礼のつもりで来たけど、少しは楽しめそうじゃない。
พอเป็นพิธีเอาแสดงไม่ได้
吠え面かかせてやるわ、日々の。
บังอาจยกรถได้เหมือนฉันเหรอ
行くわよ、セバス。
早速力使ったな。
けどほら、
ใช้ทั้งทีก็ไม่ยกกลับมาวางที่
うまいこと見えない部分だけの変身ですし。
そういう問題じゃない。
คือแบบควบคุมได้ขนาดนี้เลย
何かトラブルか？
ทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนเมื่อกี้
何でもありません。大丈夫っす。
なら早く行け。わかりました。次使ったら強制送還ですから。
คือแบบควบคุมแบบพลังไคจูได้แบบโผล่มาเป็นบางส่วนเงี้ยนะ
一度は諦めあいつの隣に並ぶ最後のチャンスなんだ。今度はやめねえ。
อืม
あれ、なんだこれ。全然ついて癖で続けてるし、毎日ハードな仕事こなしてるのに。二次試験は体力審査と適性審査の二部制だ。
どうしようもない素質面だし、そう考えると。
うん、確実にこの体力審査で点数を取っておきたい。
กำลังจะบอกว่าแอบใช้พลังแต่ก็
くらいいけ
มันก็จะดูแบบไม่แฟร์อีก
それなのに
ว้าย
さんじゅう代の衰えってやつか。
เดี๋ยวมีแต่หนุ่มๆไม่แต่ว่าถ้าถ้าออกกำลังกายบ่อยๆมันสามสิบมันก็ไม่เกี่ยวอะ
ああ、体が重い。
นอกจากว่าไม่ค่อยได้ฟิตก็ยังดีมีอีกห้าหกคนโอ้
早かったわね、吠え面かくの。
มาขิงคนแก่กว่าก็มันก็อืมถึงจะเป็นผู้หญิงเลย
今すぐ俺の名前なんて忘れて。
หนูก็ไม่ต้องไปแหม่ ไว้รออายุสามสิบมั่งเถอะ
安心しました。マジで使わなかったんですね、怪獣の力。
みんな努力してきてんだ。俺だけそんな力使ったら卑怯だろ。ってかっこつけちゃったけど、使っとけばよかったよ。
先輩の順位はそれだけが原因じゃないかもしれませんよ。
え？
今回の受験者です。ま、あなたは怪獣を倒すことにしか興味ないでしょうけど。
続けろ。仕事しながら聞く。
おや。そうですね。注目株として上げていくならまず出雲春一、東京討伐大学首席卒業。有望株ですね。
มันเป็นมหาลัยเฉพาะทางอ่ะ
古橋伊春、八王子討伐高専首席卒業の実力者。
อืม เฉพาะทางหมดเลยโรงโรงเรียนมัธยมก็เฉพาะทาง
陸自の若手ホープ神楽木葵。
อืม กองป้องกันตนเอง
陸自での約束された将来を蹴っての
เป็นทหารอยู่แล้วเหรอ
の討伐隊や高専のジャージが例年より多い。本来なら現場志望でなく幹部候補の道に行くようなエリートたちです。
อื ม อืม
そしてその最たる存在が
คือมันเหมือนว่าโอเคอายุน้อยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แบบ
彼女。
มันเรียนเฉพาะทางมามันก็แบบ
じゅうろくさいで
อาจจะฝึกมาโดยเฉพาะด้วย
カリフォルニア討伐大学を飛び級で最年少
เอ๊ะ
逸材と謳われる少女、
มหาวิทยาลัยตอนอายุสิบหก
篠宮キコル。
ぶっ倒す。
さて、彼女相手にどれだけ篠宮キコルを筆頭に恵まれた才能のメンバーが揃ってる。だから先輩はまあ。
あ、あいつって。
私の意外さが分かったかしら。日々のカフカ。
お前そんなすげえやつだったのか。
ว้าย
なんだ
แล้วทำไมถึงต้องมีบริการเข้ามาในนี้ด้วยอ่ะ
かな。
อืม
二度目の吠え面ね。
เอออืม
日々のカフカ。
เอาเอาบริการเข้ามาในนี้ด้วยเหรอ
あと何回かかせてやろうかし。
อืมอืม จะสะบัดผมมีกี่รอบ
おめえの吠え面も拝んでやるからな。崖っぷちなんだよな。
まだ希望はありますよ。
ん？
ここにねん、次の適正審査には怪獣の市外処理が採用。
อืม
怪獣の知識と協調性を図りつつ、倒すだけが怪獣討伐ではないという意識改革の流れもあるみたいです。
อืมก็
俺が
ก็ถือว่าคาฟกาก็แบบ
ですね。
มีความรู้ได้ทางด้านนี้เฉพาะ
次にかけましょう。
は今回二次試験の選考委員長を任されとるだいさん部隊副隊長の星名や。適正審査はこちらの演習。君たちにはこの演習場で怪獣をしてもらう。
กับ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าเก็บกวาดในที่นี้มันอาจจะหมายถึงฆ่าก็ได้ ไปทั้งชุดนี้เลย อูอู คนอื่นคือเขายืนนิ่งมากนะ <laughs> นี่ก็ นิสัยไม่ดีเลย หัวเราะเยาะชาวบ้าน
俺も残念です。とはいえ
คือเก่งก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบมาคอยแซะคอยขิงคนอื่น
丸腰ってわけにはいかんから、君らにはこいつを着てもらう。
これが出雲テックス製ジーエックスよんごごにか。
อืม
服が体に吸い付くみたいだ。
โอ้
身体計測及び形状同化完了。怪獣筋肉繊維正常動作。
เส้นใยกล้ามเนื้อไคจู
体と一体化していく。
โอ้โห
筋肉が膨らむのがわかる。熱い。
怪獣の生体組織から作られ、
อืม
装着者の戦闘力を飛躍的に増加させる。
เหมือนแบบเอาผิวหนังไคจูมาผสานกับตัวเรา
今のところ君らにとって
装着完了したものから
อื ม
解放戦力測定します。市川レノ、解放戦力はちパーセント、じゅうはちパーセント。
ま、こんなもんかな。
อืม
神楽木葵じゅうごパーセント、
はい。
古橋伊春じゅうよんパーセント。
力をどれだけ引き出しているかの指標。訓練積んだものでにじゅっパーセントくらいやな。
แล้ววัดจากอะไรแบบกล้ามเนื้อเหรอ
パーセント超えなんて。
これマジで過去最高の豊作年かもしれん。
แบบสูตรมันดึงดึงอะไรบางอย่างในตัวเราออกมาได้มากแค่ไหนเนี่ย
篠宮キコル、解放。
โอ้โห ตัวแค่เนี้ย
おいおい、すでに小隊長クラスやんけ。
これ
เพราะเขาใส่สูตรอันนั้นบ่อยๆหรือเปล่า
入隊までの最高記録じゃない？
たったはち
แบบร่างกายก็เหมือนแบบ
ああ、へこむことないで市川君。ぶっちゃけ現時点でゼロじゃなければ合格。そもそもゼロなんてやつ一回も見たことないけどな。
โดน
日々のゼロパーセント。
ええ
อับสนุก
ー、何あいつゼロ出たやん。
あれ、計測ミスかな。
มันเป็นเพราะตัวเขาเป็นไคจูอยู่แล้วหรือเปล่า
うんこちゃうから決まってもてんて。
นี่ก็หัวเราะอยู่ได้
あのはっきり言ったわ。多分不合格やけど。
真面目に審査してください。
くそ、なんかコツがあるはずまでに見つけないと。
อาจจะเป็นแบบเพราะร่างกายมันมีไคจูมันเลยแบบต่อต้าน
じらったい男ね、日比野カフカ。
ต่อต้านเสื้อหรือเปล่า
駐車場での力早く見せなさいよ。試験終わり。
เหมือนแบบคุณสมบัติของเสื้อมันต้องแบบรวมกับมนุษย์
はーい、それじゃあ
รวมกับร่างกายมนุษย์หรือเปล่า
みんな切れたところで最終審査始め。
พวกที่แบบพวกที่แบบเหมือนอยู่เฉยๆแล้วยิ้มแล้วแบบตาเป็นขีดเดียวเนี่ยแบบอืมพอลืมตาไปแบบ
試験内容を説明する。ターゲットは広大な北体。去年八王子でじゅうろくにんの被害者を出した怪獣を後進育成のために生け捕りにしたんや。
อืม อืม
対怪獣用武器を用い戦ってもらう。それぞれいちだいの自動追尾ドローンがつき、行動をモニターする。こちらの判断、遠隔でスーツのシールドを発動させるけど、それは同時に失格を意味すると思ってくれ。
อืม ถ้าถ้า บาดเจ็บสู้ต่อไม่ได้เราก็
保証はない。それでも行くという覚悟のある者だけ進め。
ออกเลยเหรอ โอ้
なんだありゃ。
よんじゅういちに消滅。
อืมสมกับมีงานอดิเรกเป็นการค้าไคจู
よんじゅうさん消滅。
แม้จะไม่รู้ว่าไปฆ่าที่ไหนก็เถอะ
すごい。
しっかりついてこい市川。
こっちのセリフです。
スーツの邪魔したとクソ重い。ゼロのものの俺に仕込むわけ
แล้วปืนมาทำจากอะไรเนี่ย
ちょっとかっこよく言うな。けどどうしましょう。
俺たちにあんな攻撃能力ないですし。
คือถ้าไม่มีพลังจากสูตรไคจูนี่ก็ยกไม่ได้เลย
ああ、適正審査はアシロミナ隊長にも入ってもらってるんで。
ขอแอบมาดูหน่อย <laughs>
そうだ、
ก็ที่ผ่านมา
どうだって言うんだ。
ไม่ได้แบบ
落ち着け、
ที่คาฟก้ามาสอบนี่ไม่ได้แบบมีนะไม่ได้เป็นคนมาดู
最後のチャンスなんだ。審査側が俺たち一人一人にドローンをつける理由は何だ。
確かに審査の基準が討伐数だけならすればいいだけのはず。
そう、能力、状況に合わせてどう行動するかを見てるんだ。
อืม
そうなると攻撃。
ああ、アタッカーをサポートしましょう。
ใช้ปืนเล็ก
先輩、右攻勢中。
よし、回り込んで援護する。
ยิงไม่เข้า อู้เท้าเป็นกีบ
そうだ、こいつは飯田解体さんと合同処理した幼虫。
อืม
なるほど、
<laughs> มีไคจูหน้าตาเหมือนเหมือนกันไหม
されてるわけだ。くらえ。
อืม
スタングレネード。
こいつは退化した目の代わりにまえばあとは的だ。腹だ。あいつは他に比べて腹側の皮膚が薄い。
อืม
腹狙え。
<laughs> หมายความว่าใช้ความรู้ให้ได้เป็นประโยชน์ โอ้ว้าโหจอเลอะเลย
へえ、ナイスアシスト、篠宮の追っかけさん。
ไม่ใช่
追っかけちゃうわ。
やりましたね先輩。
ああ、こちとら数えきれねえ怪獣
อืม
ことは内臓までお見通しだぜ。いける。怪獣の力を使わなくても今までのポカを。
次は俺が投げます。この調子でガンガン。
โอ้มาจากไหนนี่อ้า
別個体。
ไอ้ยา
負傷。
ก็กระแทกจังๆเลย
バイタルに異常発生。戦闘不可能。
แล้วมันเป็นผลเพราะชุดเองก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยเลยป่ะ
よんじゅうにさんの追撃続きます。
มันแบบมันป้องกันไม่ได้
遠隔シールド用意。
まずい。遠隔シールド貼られちまう。
失格を意味すると思ってくれ。
立て。あいつがあいつが見てるんだ。これ以上かっこ悪いとこ。
起動します。
最初の脱落者はやっぱり彼か。おもろい男やったけど。
เนี่ย ตลกดีไม่อยากให้ออกเลยงี้ ชิโนมิยะ
日々のカフカ。私のいる戦場でリタイアなんて出させない。
キコール。
助けてくるから、あんたはそこで無様に転がってなさい。
メインを狩る気か。俺
อืม
よそ見厳禁。
なんつう威力だ。マジで同じ装備かよ。
เธอจะยิงคนเดียวเลยล่ะ
威力に差が出るのか。
อืม
そう、俺も。俺
ค่ะ
これじゃもう立てねえ。
か、オペレーションルームの星名や。君のバイタルに異常が出ている。おそらく複数箇所の臓にも損傷があるかもしれん。
諦めるしかないのか。いや、な。あいつの隣に並ぶなんて、もう。受かるのはいつも才能のあるやつで。
審査側としては君にリタイアを勧める。シールド下で絶対やないからな。
諦めるかどうか決めるのは俺自身だ。
先輩。
いい年こいて。
อืม แต่ก็จะมีอ่ะ
邪魔になんねえのは分かってるけど。もう一度追うって決めた。今度は
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
諦めねえ。
ฝนตกนั่งดูอยู่ไม่รู้เลยไม่ได้ยิน เออคือ แต่แสดงว่าที่การการสอบครั้งที่ผ่านๆมาในรอบสองเนี่ยมันไม่เคยมีครั้งไหนที่ต้องมาใส่ชุดอย่างนี้จริงไหม เพราะว่าเพราะว่าถ้ามันเคยถ้าคาฟก้าเคยใส่ชุดมาก่อนน่ะเขาก็น่าจะต้องรู้ว่าเฮ้ยปกติเราศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าจริงไหม ก็คือเรากำลังคิดว่ามันน่าจะเป็น เพราะไคจูในร่างคาฟก้าเพราะว่าพอมันเป็นสูตรที่ทำจาก ใยไคจูแบบทำจากไคจูเอาไคจูมาทำเป็นเสื้อใช่ไหม มันก็เลยอาจจะทำให้ไคจูที่อยู่ในตัวคาฟก้ามันต่อต้านเพราะเหมือนแบบเสื้อมันจะต้องแบบเหมือนแบบ สอดประสานกับ ร่างกายเราเซลล์ในร่างกายเราอะไรเงี้ยมันเลยแบบ แต่ร่างกายคาฟก้ามันมีเซลล์ของไคจูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออมันมีไคจูอยู่แล้วมันก็เลยไม่เกิดผล อะไรกับตัวเสื้อสูทนี้ หรือเปล่าเนาะ แล้วก็คือศักยภาพของเสื้อสูทก็จะถูกปลดปล่อยมาออกมาตาม ศักยภาพของคนใส่ ด้วยมันแบบ ก็คือตัวตัวตัวเสื้อมันก็จะแบบพอมัน สอดประสานกับร่างกายแล้วมันก็จะแบบ เหมือนมันรับรู้ได้เองเงี้ยว่าร่างกายแบบของคนคนนี้แบบเอ้ย อะไรบางอย่างในร่างกายมันสามารถแบบสอดประสานกันได้มากขนาดไหนเพื่อจะดึงพลังออกมา อย่างนี้ เออแต่ของคาฟก้าคือขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่ามันมันมันจะได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเออณโมเมนต์นั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยไอ้ความแบบ สู้ของคาฟก้าไม่รู้ว่ามันก็จะแบบเกี่ยวกันหรือเปล่าที่ทำให้แบบ เออตัวเสื้อมันแบบอสอดประสานเข้าไปในตัวคาฟก้าเออมันอาจจะแบบอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของการสอดประสานกับ ความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยสอดสานสอดประสานกับมนุษย์ไอ้มาณโมเมนต์นั้น คือด้วยความที่คาฟก้ามีไคจูในร่างมันก็อาจจะเหมือนคาฟก้าเป็นไคจูอะไรเงี้ย แต่พอไอ้ณโมเมนต์นั้นที่แบบคาฟก้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะแบบ ไม่ยอมแพ้ได้ค่ะมันมันเป็นมันเป็นความเป็นมนุษย์อะมันเป็นการความคิดความมุ่งมั่นจิตใจแบบมนุษย์อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบ เสื้อไคจูมันแบบมันเข้าไปถึงตรงนั้น <laughs> เข้าถึงความเป็นมนุษย์ตรงนั้นในตัวคาฟกาหรือเปล่าเลยมันเลยขึ้นมาแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้องคิโครุนี่ก็คือไปแบบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เยอะมากก็คือเกือบครึ่งอ่ะเออ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแบบ เขาใส่เพราะเขาใส่ชุดมันเป็นสูทแบบเดียวกันกับที่เขาใส่มาแล้วมายกรถคาฟก้าใช่ไหมคือมันอาจจะเป็นเพราะเขาแบบใส่ชุดนี้มา มานานแล้วมาบ่อยหรือเปล่าก็ได้นะร่างกายเขาก็เลยเหมือนแบบ มันแบบถูกดึงศักยภาพมาได้เต็มที่มามามาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยพอมาใส่ชุดของทางที่กองกำลังเตรียมไว้ให้มันก็เลยแบบ เออเข้ากันแบบดึงพลังได้เต็มที่อย่างเงี้ย ก็ ดูกันต่อว่า เออตอนนี้คือสภาพคาฟก้าคือจับเยินกระดูกหัก กับการที่ดึงพลังขึ้นมาได้อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย